มาครับมัน
ยกที่หก
บาทหกครับ เอาครับวิถีชีวิต แบบ อีสานนะครับผม นี่แหละครับ แบบลูกทุ่ง ผู้เฒ่าผู้โทสมัยตะกี้เพิ่นอายุเพิ่นยืนเพิ่นเกิด นี่แหละครับกินปูกินปลาบ้านเฮานี่แหละครับบ่มีสารพิษ บ่มียาคือสมัยสมัยนะครับ เพิ่นอายุยืนอายุร้อยปีเก้าสิบปีร้อยปี ย้อนเพิ่นหาอยู่หากินแบบนี้แหละครับผม อืม ไปมาเบิ่งกันต่อนะครับเนาะ นี่นะครับให้อยู่หน้าห้องบ่อืดบ่อยากนะครับเป็ดก็มีปลาก็มีไก่ก็มี อืม อ่ะมาลุ้นกันครับบัดนี้ มาสัญญาณมาแล้วครับสัญญาณมาแล้วโอ้โห ใบ เอาตอนเราบ่ครับดิติดตอนเรามาได้บัดนี้มันเข้ามุมพอดี เข้าแก่พอดีนะครับเนาะ เอาอยู่บ่บัดนี้ โอ้เสียดายนะครับเนาะมันเต้นออกก่อนเอ้ยเอาเอาได้แท้เอาเอาเอา โอ้ย ข้าแต่เบิ่งกล้องก็บ่เห็นบัดนี้
โดดเหรอโดดเหรอสองตัว
โอ้ยกล้องจับบ่ทันตอนมันโดดเนาะ
เอ้ย
นั่นนั่น
ไปไปไป
เดี๋ยวเอานี่ไปใส่พุ่นเนาะ
อ่ะเอานี่ไปพุ่นติพ่อ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมเอาไป ไป
พี่พี่อ้อมอ้อมไปทางนู้น
เดินทางเข้าเอา
ไปเดินไปทางนู้นใกล้กว่า
สองตัวครับสองตัว ออกเดินทางได้
ไปไอ้ตัวใหญ่ เธอบอลอดแท้เอาเอาเอา
เออ ระวังมืออีกเนี่ยล่ะ
มันตื่นเต้น
<laughs> ไปได้ไหม
ได้อยู่
เออโหนไปนั่นน่ะ
จับ
ระวัง
จับปีใหม่ อุ้ยใช่ใช่ปลาบืนไหมเนี่ยป๊าป๊าไอเนี้ยว หรือเป็ด ฮะ พี่ก้อยตรงนี้ไหมที่ปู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 บางหันไหม
เออยังคือบุญครับแก
เออ
แมนหรือเป็ดก็บ่รู้จักมันเหมือนน้ำน้ำเดือดเลยอ่ะ
จะเป็นป่าแท้วะ
ปลาตัวใหญ่บ่ หลุดมือหลุดมือสิให้ให้พวัตไล่จับเด้
<laughs>
<laughs> ได้ค่ะ
ถุงเต็มครับ
ถุงเต็ม
เต็มครับผมถุงสิแตกครับฝามันไหลมันใหญ่ครับ
ถุงเต็ม ระวังเสือกขาดได้ไหนว่า
โอ้
ถุงเต็มแม่ง
ผมให้อภัยตัวเองเลย
<laughs> พ่อกับอ้ายแล้วสิเอาไม้ฟาด
ว่าหันมันไทยอ่ะหนุ่มพูดน้ำเดือดเลยว่าหัน
โอ้ นะ แม่กลางเลย มองลงแล้วเนาะมันเอาไหม มันเป็นลมบกลงได้นะ
ตามแล้วตามแล้วคนคน ตามแล้ว
ทำแล้วสินะ
เออ เอาคนเปิดได้